มาพี่น้องมากินนำกัน สวัสดีจ้า สวัสดีสู่ผู้สู่คนพี่น้องมาสาวสุพรได้หยังสู่กินมื้อนี้ อันตำสายบัวใส่มาม่าใส่ไข่พร้อมพี่น้องนี่ บ่เบาหลายยายห่างพี่น้อง หิวแห้งมาเด้อนี่โอ้ย ตำเองแซ่บเองพี่น้อง ขออนุญาตเด้อจ้ะเด้อขออนุญาตใส่มือเด้อจ้ะเด้อ นี่ค่ะอุ้ยผักก็มาเป็นถาดพี่น้องมาเป็นสวน สายบัวนี่สาวสุภาพรเอาไปลวกเด้อพี่น้องเด้อ ว่า เฮ็ดสุกค่ะ
ต้องลวกก่อนบ่ ลวกแล้วค่อยตำ บ่ อันนี้บ่เคยกินดอกเดี๋ยวสิลองดูแซ่บบ่ล่ะ
แซ่บ
บ่
อันนี้เป็นดอกกระเจียวพี่น้อง
ดอกกระเจียวลวกแล้วนะ
แม่นเนี่ย ตุ๋ยเลยพี่น้อง นี่ค่ะ แซ่บหลาย ไข่ข้าวด้วยพี่น้องนี่
ไม้ละ20
แซ่บหลาย ทำเอง นี่พี่น้องโอ้
อหย่างนี้ข้าวบ่ ดอก
ดอกกระเจียวต้นดอกกระเจียวนี่พี่น้องพันใส่กันเลย นี่ สายบัว แซ่บๆพี่น้องขอคำใหญ่ๆเพื่อพี่ผู้น้องทุกคนจ้า ดอกกระเจียว มา แซ่บคือเก่าหั่นน่ะบ่พ้นดอกบ่พ้นตำบักหุ่งพี่น้องบ่พ้นอีหลีเฮ็ดจังได๋ก็บ่พ้น นี่
โอ้ตำหุ่งตำเครื่อง
ตำมาม่าตำไส้บัว เมนูตำอ่ะพี่น้องบอกง่ายๆบ่พ้น